<laughs> แม่งหายชิบหาย สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ LMS Light Mission นะครับ ก็สิ่งที่คุณอยู่ชมอยู่นี่เป็น DeadIsland Escape อ่ะฮะ ในหมวรู้สึกว่าจะ part ที่10ละ มา เอ๊ะ jungle แปลว่าป่า เดวิด
God, where am I?
โอ้พระเจ้า เอาสองคนนี้เป็นซอมบี้ไปแล้วเนี่ย เอ้า
Stay with me, okay?
โอ้โห ยังมันเป็นห่วงเราว่าโอเคไหม ไม่ ฉันไม่โอเค โอ้โห หลบแบบแม็กคลิก รู้สึกเนี่ย part ที่แล้วเนี่ยเราก็โดนกัดโดนเพื่อนเราเนี่ยครับ กัดเป็นซอมบี้ไปเรียบร้อย รับ กระสุน โอ้
That was real.
ชีต
Yeah, sure.
โอ้เชื่ออ๋อ จำได้แล้วว่าอินนี่มันโดนกัดตั้งแต่ตอนแรก
This looks familiar.
มองอะไรอ่ะ เอ้าฟาก ผีตัวใหม่เหรอ เฮ้ย มันกลับมาอีกครั้งแล้ว ไม่ โอ้โห เอานี่มันตัวเรานี่หว่า
Oh no, you're not! You can't! You won't!
เออจริง ตัวเรา เฮ้ย เหมือนเราเป๊ะ สัตว์
The question is, can you really kill yourself?
ฮะ ผมยังสตันอยู่เลย เมื่อกี้ตัวเราเหรอ เอ้า อะไรวะ แล้วเราเป็นใครอ่ะ เฮ้ย กูนี่เงือบเลย
Devin? God, where am I?
โอ้ หรือว่าเราเป็นผีเป็นวิญญาณวะ เพราะว่าซอมบี้พวกนี้มันน่าจะเป็นวิญญาณ แล้วเราคิดว่าตัวเองเนี่ยยังไม่ตาย หรือจะเป็นประมาณนั้นวะ เหมือนเราตายไปแล้วอะ ที่เราสมองเลอะเลือนนี่ก็เพราะว่า
That was real.
เราคิดว่าตัวเองยังไม่ตาย แล้วกูจะมา
Sure.
<laughs> Drama อะไรตอนนี้วะ แล้วก็พุ่งมาจากข้างหลัง เพราะว่าเราแบบเหมือนคล้ายๆทบทวนความทรงจำอะ
This looks
ความทรงจำเหมือนก่อนใกล้ตายอะไรทำนองเนี้ย เราจะจำสิ่งอันนี้ได้ ยังไงชื่อเราอะ เคฟ ก็อ่านถูกหรือไม่ถูกไม่รู้ มันตัวเราอะ
Oh no, you're not! You can't! You won't!
เพื่อนเราก็หายไปเรียบร้อย
I can do better! Come on now!
The question is, can you really kill yourself?
โอ้ยโหดโหดสัตว์ โอ้ยยากว่ะ มันไม่อะไรมันถึก ถ้าผมดูไม่ผิดนะเลือดมันจะเด้งขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ถึก ตี ฟัน ฟันแล้วไม่สะทกสะท้าน โอ้ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน มา มันจะมาไฟกับตัวเราอีกครั้งหนึ่ง
Shit.
That was real.
เนี่ยแล้วเดวิดหายไปไหนอะ
Yeah, sure.
ตอนนี้ยังอยู่นะครับ
This looks familiar.
เอาละผมยังเห็นเดวิดอยู่ หายไปแล้ว โอ้แม่เจ้า
What? That's...
I'm you, dummy.
อะไรกันเนี่ย
Oh, no, you're not!
I am dummy
You can't! You won't!
ตามมาตามมาเควสเรามันบอกว่าให้ฆ่า
I can do better. Come on now.
มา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 
The question is,
อุ้ยอุ้ย
can you really kill yourself?
เดี๋ยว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  อุ้ยเข้าใกล้ไม่ได้เชี่ยตาย โอ้ยถือโคก ผมต้องใช้สมาธิอย่างมาก ในการไฟกับตัวเองทำไมมันถึกวะ มึงก็อย่าตามมาดิเฮ้ย แล้วโดนอีกทีคือผมตายอ่ะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย มันจะตายแล้ว อุ๊ยแม็กหมด สัตว์ เชี่ย
I just did!
โอ้
I just killed myself!
โหเราเหมือนคนซาดิสว่ะ อือหือ ศพหายไปอีกแล้ว อะไรวะ โอ้โหยากยากเชี่ย ตายทีนี้ร้องไห้อะ มันจะต้องค่อยๆฆ่านะครับเราจะไม่ให้มันตามมา ลูกกระสุน ยากเชี่ย
I'm a killer machine! I kill you all day!
Whoa there, big fella.
This is my fucking world now! Doesn't matter what I do!
Cliff, please listen.
You killed me! No, no, no! Don't care!
I'm okay. Can you hear me?
เหมือนเราเป็นบ้าว่ะเหมือนเราแบบ ด
I'm on an alien world making first contact and shit!
ู ฮ่อในที่สุดเราก็มีชีวิตอยู่คนเดียวได้
Sex, whatever, fuck you!
Cliff, you need to wake up, please.
แล้วเราก็ถามว่าเพื่อนเราอะถามเราว่าเราโอเคไหม แล้วเราก็ตอบไปว่าเรา แล้วเราก็ถามคืนไปว่าเพื่อนเราอะโอเค
Oh, wow. They're like liquid spirit guide energy.
ไหม
Gotta absorb their power.
แล้วเราก็ตอบไปว่าเราฆ่า เรามีชีวิตอยู่
Kill them for me. Damn it!
แล้วใครไม่รู้ครับเป็นเสียงผู้หญิงไอ้ที่มันเป็นเสียงคล้ายๆ อาเจ อะไรอะใน Google อะ <laughs> ช่างมัน ตอนนี้เครียด กำลังจะปฏิปต่อเนื้อเรื่องได้ก็วันเนี้ยครับ โอ้โห ยังงง
Is this all you got?
Let me show you more.
Too easy.
ออกมาสิ
I ain't even breaking a sweat here.
จอกหน้าเหมือนเราหยิ่งพนงประมาณนั้น ไม่กลัวอะไรเลยอะตัวเราอะ มันก็พูดถูกของมันหน้าเพื่อนเรา
What am I doing?
Fight it! Fight it!
Almost lost it.
This is the real you, you know.
เราก็ถามบอกว่า
Why I want.
เขาอาจจะไปไหน
It's not me.
แล้วมันก็บอกว่า ฆ่ามันนี่มันเหมือนจะแบบเราจะไปฆ่าเพื่อนเราอะเพื่อนเราก็เลยวิ่งหนีเรื่อยๆเหมือนเราเป็นบ้าแล้วเพื่อนเรากลัวเรา เพื่อนเราเลยต้องอยู่ห่างจากเรา ประมาณนั้นหรือเปล่า ฟ้า ตายได้ไงวะยังไม่ได้ทำหาเลยเลย โอ้โห เชี่ยอะไรวะเนี่ย
This dream is really going off the rails, get it? <laughs> Classic.
โอ้โห
I need you to use this. I can't do it for you. Use it. Use it. Use it. Please, please, take what I gave you.
อะไร วะ
You need to see. Open your eyes.
เหมือนเรายังอยู่ในโลกอะไรสักอย่างให้เราลืมตาขึ้น มันก็เป็นจริงนะเนี่ย โอ้ ที่ไหนเหตุแล้วเนี่ยอ้าว ตก อ้าวฟาก อ้าวตอนนี้ผมเล่นบันเดอร์แลนด์อยู่เหรอ
Still alive.
Arise
Oh, baby, fall down.
โอ้โหที่รักของฉันตกลงมาเหรอเนี่ย
No, you said I could get out of here.
You really thought running away would solve your problems?
อะไรวะ
Who do I talking to? You dragged your friends halfway across the globe to avoid your father.
มันตอนนี้เรากำลังเล่นเกมกับใครสักคนน่ะ
You need it to survive.
ทำไมกระสุนมันเยอะวะ ตัวเชี่ยอะไรอยู่ข้างหลัง โอ้โห
I came here to prove something.
And you know how to face your dad, so you must be fine now. Lost in your own little world.
I'm getting out of here.
Far out on the frontier. They're all so proud of you.
อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ยังไม่อยากสู้กับใครอยากดำเนินเนื้อเรื่องต่อ แล้วเรามาตีตรงนี้เพื่อสาเหตุอะไรสวิกเหรอเพื่อไปต่อ จริงดิ อ้าวว่า ไง
You know they won't let their secret leave the island.
คุณรู้หรอกตอนเนี้ยที่เรากำลังทำอยู่คืออะไร แปลมั่วสุดๆอะ
Your fate is sealed. But you can help us find a cure.
เหมือนเราสามารถตื่นจาก ความฝันได้
Is that really you? They've got us hooked up to IVs and they're dissecting us like lab rats.
ปีศาจที่อะไร อะไรวะ
You to wake up and save us.
That's not true. Come.
เอ้า อะไรวะเนี่ย ในน้ำเหรอ อะไรกูงง สุดๆเลย โอ้โหโล่ง อะไร
Oh, it's you. Oh, how I've missed you, my beautiful son.
Dad?
พ่อเหรอ
Look at you. The guy who fails Introduction to Principles of Journalism and then expects to inherit a multinational conglomerate.
มาที่นี่สิ อะไรเนี่ย
All you ever do is pressure me.
Check your entitlement.
โอ้
You think I was out having magical adventures in Wonderland at your age?
My friends care about me, okay? Stop judging me.
มันอยู่ในโรงพยาบาลได้ไงวะ
Yeah. Just walk away. Way to resolve.
โอ้ โอ้ อะไรโคตรงง อะไรเนี่ยมืด มืดไปหมด
I let faith cure me.
อ้าวอ้าว มาจากไหน คุณ
I look like this.
อ้าว มาจากไหนเนี่ย อ้าวเฮ้ย อ้าวเมื่อกี้เหมือนเห็นด็อกเตอร์วิ่งมา อ้าวไม่ตามมาเหรอด็อกเตอร์ เราจะไปให้มันตามมาทำไมวะอันนั้นจอทีวีดิจิตอล ไปเหอะอย่ายุ่ง อะไรวะ งงเชี่ย
I spent years researching this antiviral serum. It'll at least buy him time.
ตัวอะไรโดดมาข้างหลังวะ อ้าวฟัก โอ้ Beyond Two Souls ไม่ใช่ละโอ้โห just โอ้นี่มันเพื่อนเรานี่ว่า
I'm ready. Bring it!
ต้องตื่นขึ้นมาซะ อ้าวกลายเป็นปีศาจซะงั้น
This is not about me. You like dead fish in a barrel.
งงเงือบแดกสุดๆ อะไรวะ อะไรเนี่ย
Look, I'm done with this.
ลินดา
It's all about you, right? This is your big adventure.
มันก็ใช่หมดทุกอย่างแหละ
I just wanted to set things right.
อะไรวะ
And it's all right. We're all okay. I think you need some rest.
No, I know what you're trying to do. I want my friends back. Get them off this goddamn island.
หรอ เราจะพาเพื่อนเรานะครับกลับออกเกาะนี้ไปเราเลย พยายาม
Change all that, Linda. Just help me out of here, and I'll fix this.
แต่เหมือนเพื่อนเราเนี่ย เหมือนเรา อะไรดีวะ
You look helpless. This is all the work of the trauma 3.
หาทางกลับอะแล้วเพื่อนเราเหมือนเราอยากเอาตัวเองรอดประมาณนั้น
Whatever this is, You can't keep me here. I'm leaving.
อุ้ยฟาด โอ้ทำไมมึงตัวใหญ่จุง โอ้ ทำไมซอมบี้พวกนี้เรามองไม่เห็นหน้า นี่แหละประเด็นอะ ขอถามเข้าประเด็นเธอเห็นฉันเป็นแบบไหน โอ้ ขาวอย่างเดียวลูกพ่อ อุ้ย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 ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ รอหน้าจอเป็นสีขาวก่อนแล้วค่อยไฟ เรียบร้อย โอ้ double kill เลย ตัวสุดท้าย เอายังมีอีกนี่ว่ะ โอ้ยเยอะว่ะ เอ้าอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ๋อตี อะไรวะ หงายเงือบ เงือบแดกดิกู ด็อกเตอร์
You're infected, Cliff. You need to take the serum to survive.
เชี่ยอะไรวะ
I don't know why I'm here. Just help me.
You just need to take the serum.
ฮะ ตาย แรงชิบหาย
You're infected, Cliff.
อะไร งง
You need to take the serum to survive.
งง โอ้ตัวสีเขียวตัวพ่นพิษแล้วก็ตัวกรงเล็บผมจะเอาตัวพ่นพิษก่อน มันไส้
I don't know why I'm here. Just help me.
You just need to take the serum.
โอเค อะไรวะทำไมฆ่ายากวะ มันต้องการสื่ออะไร
You're infected, Cliff. You need to take the serum to survive.
อย่าบอกนะว่าท่านี้เป็นความฝันอะแล้วเราตื่นมาเราจะกลายเป็นบ้าเลย ให้เดาดิ มันก็แน่
I don't know why I'm here. Just help me.
You just need to take the serum.
Damn, I'm good.
อ้า ยากสัตว์ มันมีไอตัวที่อยู่ข้างบนด้วยอ่ะ อ๋อมันมีทางขึ้นนี่หว่า โอ้ไม่เห็น งั้นเราต้องขึ้นไปฆ่ามันก่อน
You're infected, Chris. You need to take the serum to survive.
มาฟีดละ ว้า ก็แค่ให้ฆ่าใช่ไหม โอ้ทาง นี้
I don't know why I'm here. Just help me.
You just need to take the serum.
เมื่อลองสเตลหน่อยเขาเรียกว่า ฮะโผล่ขึ้นมาอีกเหรอ เฮ้ยโชคดีว่ะ ไอตัวนั้นมันติดบั๊ก
Let me ask you a question.
โอเค เอายังมีอีก โอ้กี่ชีวิตวะเนี่ย ตายตายอยา กูกำลังลุ่ง สัตว์ โอ้โห ถ้างั้นผมข้ามเลยดีกว่า มาดูกันครับตอนนี้ผมก็ฆ่าไปได้เยอะมากแล้ว แล้วก็ตายโคตรบ่อยเลย ดูไหมอ้าวจบพอดีสัตว์โคตรถูกจังหวะเลย ทำลายเพื่ออะไรอ่ะ เซฟ มันบอกว่าให้เราเอาเซอร์ไวเนี่ยด็อกเตอร์
You're not going to wake up after that blow to your head.
Too late now. I'm on my way home.
ฉันจะกลับบ้าน
This is better for you.
อ๋อรอบแรกเป็นเพื่อนเรา รอบสองเป็นด็อกเตอร์ เหมือนเป็นการทดลองว่าเราจะได้กลับบ้านหรือเปล่า แล้วรอบสามก็เป็นไอ้